สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังให้กำลังใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องสวตัวตึงสมชายแสวงการนะครับ การที่กรณีของคุณทักษิณชินวัตร ก็ได้รับการประกันตัวไปแล้ว ก็หักหน้าไอ้พวกหมอดูหมอเดาทั้งหลาย ทักษิณไม่มาแน่ทักษิณป่วยทักษิณไม่สบายไม่กล้ามา ถ้าทักษิณมาก็ติดคุกราชทัณฑ์เขาล้างคุกรอไว้ โอ้โหเยอะแยะมากมายแต่พอผลออกมาเป็นอย่างนี้มันก็พูดไปอีกแบบหนึ่งว่ะ ถ้าสำหรับผมนะถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเดาผิดเขาเรียกว่าเดาไม่ได้มีข้อมูลส้นตีนส้นมืออะไรหรอก ไม่ได้มีแหล่งข่าววงนอกวงในหาเหวอะไรหรอกก็มโนกันไปครับถ้าเกิดมโนผิดเดาผิดผมก็จะออกมาขอโทษครับ ขอโทษที่ผมคาดการผิด ผมก็ คิดว่า คุณทักษิณไม่น่าจะกล้า ไป ขึ้นศาล แล้วผมก็คิดว่าถ้าคุณทักษิณไปขึ้นศาล ก็คงไม่ได้ประกันตัว ก็นั่นแหละแค่นั้นเองวะ คือผิดก็ผิดเดี๋ยวว่าถูกก็ถูกเลยไม่เห็นมีอะไรต้องไปกบเกลื่อนต้นตีนต้นมืออะไรเลยบอกโอ้มันเป็นอย่างนี้มันรับลวงพรางมันนู่นมันนี่มึงก็พูดไปเรื่อยคนดูนะแม่งไม่ได้แดกหญ้านะ ถึงคนดูแดกหญ้ามันก็เข้าใจนะ ว่าสิ่งที่มึงพูดเนี่ยมึงพูดผิด <laughs> มึงโดน คุณทักษิณเขาหลอกมึงโดน ทีมงานเขาหลอกเขาทำให้มึงเป๋ ก็เท่านั้นเอง นะ แต่คราวนี้ ผมจะมา วิเคราะห์เรื่องของบิ๊กแจ๊สนะครับพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ธูปกระจ่างอ่ะเพราะคลิปที่แล้ว ข้อมูล ผมผิดนะไม่ถูก 100% นะเพราะหลังจากที่ผมทำคลิปไปแล้วเรื่องการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีอ่ะ แล้วผมก็พูดถึงเรื่องที่ทำไมบิ๊กแจ๊สกับคุณทักษิณนั้น แตกกัน นะเดี๋ยวผมท้ามความกลับไปหน่อยผมบอกว่าที่แตกกันก็คือว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยไม่ช่วยพรรคเพื่อไทย บิ๊กแจ๊สไปช่วย พรรคภูมิใจไทย ในการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมา แล้วทำให้พรรคเพื่อไทยแพ้ เพราะว่าไปตัดคะแนนกันไงก้าวไกลก็เลย แลนสไลด์ไม่รู้แลนสไลด์หรือเปล่าก็ได้ชนะเยอะแยะหลายเขตด้วยกันผมพูดแบบนั้นครับ ก็ไม่ได้พูดผิดนะแต่ผมพูด ไม่ถูกทั้งหมด สิ่งที่เป็นจริงนะครับก็มีพรรคพวกมาให้ข้อมูล พรรคพวกที่ใกล้ชิดบิ๊กแจ๊ส เขาให้ข้อมูลว่าไม่ใช่ ใช่แต่มันมีเรื่องมากกว่านั้น คือ ตอนที่บิ๊กแจ๊สได้เป็นนายกอบจ.ปทุมธานี ก็ มีหลายกลุ่มที่ช่วย มีพวกเสื้อแดงที่ช่วยแล้วก็มี นู่นนี่นั่นเยอะแยะที่ช่วย ให้เขาได้เป็น นายกมีพวกสจ.มีอะไรด้วย แล้วปรากฏว่าเขาก็ได้เป็นนายกอบจ.ใช่ป่ะ โดยผู้สนับสนุนเขาหลากหลาย แล้วก็ปรากฏว่า มีการเลือกตั้งสส ในครั้งที่แล้วเกิดขึ้น บิ๊กแจ๊สยังไม่ไปจากเพื่อไทยนะ ยังอยู่เพื่อไทย แต่บิ๊กแจ๊สก็เตรียมคนไว้เพื่อจะลงสส ในเขตปทุมธานีเพื่อไทย ก็เตรียมคนที่ เคยสนับสนุนกันมาให้เขาเป็นนายกอ่ะเขาก็อยากจะสนับสนุนกลับเพื่อให้เป็นสส ทำนองนี้ แต่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอาคนกลุ่มของบิ๊กแจ๊ส พรรคเพื่อไทยไม่เอา คนกลุ่มของบิ๊กแจ๊สก็เลยต้องไปหาที่ลง ก็ไปอยู่พรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นก็มีพรรคภูมิใจไทยด้วย เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วคนที่ไปเล่าให้คุณทักษิณฟังเล่าแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมอยากจะ อธิบายแบบนี้เพื่อคุณทักษิณชินวัตรจะได้ฟัง บางครั้งคนรอบข้างก็เพชรทูล ผมทำงานให้พรรคเพื่อไทยมาพอสมควรแต่ผมไม่ได้ไปทำงานเป็นเรื่องเป็นราวผมอยู่เบื้องหลัง ผมรู้วิธีการ รู้ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นยังไง รู้ว่าใครเป็นคนหยิบคนไหน ให้ลงสสจะหยิบยังไงจะอะไรยังไงรู้ว่ามันมีการสกัดกั้นยังไงรู้ว่ามันมีกลุ่มของใครบ้าง รู้ไม่แพ้ใครหรอก แล้วครั้งนี้มันก็เป็นแบบนี้ไง ก็เนี่ยผมก็จะไปอธิบายผมจะได้ โล่งใจไปเพราะงั้นก็จะมาตะขิดตะขวนกับบิ๊กแจ๊สคือเราพูดไม่หมดไงอันนี้ก็พูดหมดแล้ว นะครับผม เอาละมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์กันต่อว่าการที่คุณทักษิณลง ลงไปเต็มตัว ในปทุมธานี เพื่อจะให้คุณชาญพวงเพชร เป็นนายกอบจ.ให้ได้ ครั้งที่แล้วคุณชาญพวงเพชร ได้ 222,211 คะแนน บิ๊กแจ๊สได้ 252,499 คะแนนอันนั้น 220,000 กับ 250,000 ก็ต่างกันประมาณ 30,000 คะแนน ครั้งนี้ คุณทักษิณต้องช่วยให้คุณชาญพวงเพชรเป็นนะและครั้งที่แล้วคุณชาญพวงเพชรก็ไม่ได้อยู่ในฝ่ายเพื่อไทย ทางพรรคเพื่อไทยยังด่าเขาอยู่เลย แต่ครั้งนี้คุณทักษิณเปิดเต็มตัว ไปลงบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นเต็มตัว ถึงขั้นประกาศ เชียร์เบอร์หนึ่ง ในงานบวช แห่งหนึ่งที่เป็นคดีคเดออะไรกันอยู่ แล้วมันจะเป็นยังไงปรากฏว่าโพยนะ โพยที่จังหวัดปทุมธานีนะในการเลือกตั้งนายกอบจ.นะ แม่งเบียดกันเว้ย ระหว่างบิ๊กแจ๊ส กับลุงชาญ จริงๆมันต้องห่างกันใช่ป่ะ ทักษิณลงไปมันต้องห่างเนี่ยไม่ไว้แม่งเบียดกันเว้ย เอาละสิคราวนี้เบียดกันแล้วมันจะยังไง ก็คืออยู่ที่ผลงานลุงชาญเป็นนายกมา3 สมัย บิ๊กแจ๊สเป็นนายกมาสมัยหนึ่งก็มาเทียบผลงานกันว่าใครแม่งเจ๋งกว่ากันใครแม่งสมควรเลือกกว่ากัน คนที่ชื่นชมคุณทักษิณก็จะเลือกลุงชาญ พรรคเพื่อไทยก็จะเลือกลุงชาญแต่ไม่รู้เสื้อแดงจะเลือกลุงชาญหรือเปล่าเสื้อแดงนี่มีบทบาทสำคัญมากนะในจังหวัดปทุมธานี แต่เสื้อส้ม เลือก บิ๊กแจ๊สแน่นอนและก็กลุ่มแฟนคลับบิ๊กแจ๊สอีกก็เลือกบิ๊กแจ๊ส คราวนี้ก็ต้องมาดูว่ามันเป็นยังไง ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่าบิ๊กแจ๊สชนะ คุณทักษิณก็เสียคนลงมาเล่นเต็มตัวขนาดนี้ ถ้าเกิดบิ๊กแจ๊สแพ้ ก็เสมอตัวบิ๊กแจ๊สก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะนี่คือการเมืองไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร มัน ก็แล้วแต่วิถีการเมืองของแต่ละคนคำว่ากตัญญูควรจะมีไหม มันก็เรื่องหนึ่ง นะครับผม แต่ถ้ากตัญญูแล้วไม่ได้เป็นนายกมันก็เบาๆกตัญญูไว้ก่อนก็ได้นะ นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะผมก็อยากจะพูดให้มันหมด ครบในเรื่องของบิ๊กแจ๊สนั้นมันก็ จะตะขิดตะขวงใจอยู่กับผมเนี่ยแหละครับเพราะผมก็ยินดีรับฟัง ข้อมูลต่างๆที่ส่งมาให้นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ มาซื้อหนังสือผมมาจองอันนี้ยังไม่ต้องซื้อจองไว้ก่อนครับธรรมะสไตล์กิจ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะวันนี้ก็ได้อีกหลายบทเหลือเกิน ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีไอเดียบรรเจิดขึ้น ราคา290 บาทครับเงินก็ไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด กองทุนนี้ก็ดูแลคนดูแลหมามาร่วม10 ปีแล้วนะ จะดูในช่องกิจโพสต์ Channel ในช่อง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึง1 นาทีเองนะครับแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของด้วยนะ หนึ่งในนั้นก็มีหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้ เป็นหนังสือขายดีเป็นเรื่องราวที่ผมตั้งใจเขียนมากๆรวบรวม องค์เทพพระเจ้าคาถาเครื่องสักการะ วิธีการพิธีกรรมต่างๆอยู่ในเล่มเดียวจบข่าวเลย ราคาเล่มละ290 บาทเช่นกันนะครับเหมาะสำหรับไว้ในรถไว้ใน บ้านไว้ในห้องนอนไว้ในห้องพระหรือว่าซื้อ ไปมอบให้ คนที่รักและคนที่มีพระคุณก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย นะครับ ติดต่อผมได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันมาคุยกันมากิ้งกังเข้ามาจะร้องเรียนเรื่องราวอะไรก็ ส่งเข้ามาได้ นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณ ที่ติดตาม ด้วยดีเสมอมา ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน